โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Demon Slayer นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานกับเกมนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นละ วันนี้จะมาเล่นในโหมดแรงค์นะครับ มาเล่นเนซึโกะนะครับ โอเคนะ ไม่มีไม่มีชุดให้เปลี่ยนด้วยนะดู มีชุดเดียวสำหรับเนซึโกะลายล่างนี้ครับ มาเล่นในโหมดแรงค์นะครับ แล้วก็เอาตัวซับเป็นตัวอะไรดีวะ ก็สุ่ม นี่ได้ชิโนบุวะ มา แม่สาวแคะนะครับ แคะแคะเตี้ยๆมาเดี๋ยว แต่วันนี้เนี่ยครับสามดาวแล้วเห็นไหม เล่นมาสามร้อยแปดสิบแปดสิบเก้าแมตช์ชนะสองร้อยหนึ่งแมตช์ โอ้โหก็เยอะอยู่นะ มาครับ เฮ้ยเจอแล้ว แรงเท่ากันเลย
まだお前は肉体の
แต่เขาเล่นมาสี่ร้อยสามสิบหกแมตช์นะ เฮ้ยเขาชนะมาสี่ร้อยสามสิบหกแมตช์ มัน มา เนซึโกะเนซึโกะเฮ้ยมึงก็เล่นท่าง่ายชิบหาย
そのままどこまでも続けてください。慣れてますよ。
เออกระโดด dropkick อืม เล่นง่ายเหรอ เข้ามาดีครับเข้ามาดีครับ เอาไม่เข้าเว้ย เฮ้ยโดนกับดักแม่งเลย ไม่โดนเว้ย เฮ้ยหลบหลบ โอ้กระโดด dropkick เอาเอา โอ้โดนกับดักแม่งอีกแล้ว
準備は整ってますよ。
เว้ยเนยไอ้จู้กระโดดหลบ มาชิโนบุ เออ ฮ่าฮ่าฮ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้อะไรวะหลบแป๊บ หลบก่อนครับ โดดหลอก เออกูจำ อย่า แล้วยังไงต่อครับวิ่งเลยครับ รออะไร จะจับจะจับด้วยวะ เฮ้ยไม่ให้จับ เออ เฮ้ย อ่ากันได้ dropkick เต็มเต็มโอ้โห นึกว่าโดนคู่ไม่โดนคู่ เข้ามาดีครับ จับไม่เออโอ้จับไม่โดนแม่งเอ้ยตายแล้ว มันน่าจะโดนนะเมื่อกี้น่ะ ทำไมไม่โดนล่ะ เป็นไปได้ยังไง เออ
落ち着かせてください。
โอ้อะไรวะ เออหลบไม่หลบไม่ได้ ได้ละโอเค มันต้องหลบหลายๆต่อวะ เข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามาดิครับโอ้ เสร็จ เสร็จ อ่ากระโดดถีบอย่างเดียว สำหรับเนซึโกะ เพิ่มเลือดได้ปะวะ counter attack ไปทีหนึ่ง อุ้ย ไม่โดน ไปเลยชิโนบุจัง ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อยครับ เสมอเสมอแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งแบบวางใจดิ เดี๋ยวก็แพ้หรอก มา กระโดดเออกระโดดถีบ โอ้ยอะไรวะ ได้เอ้ยไม่ได้อะ โอ้ยโดนนิดนึงไม่เป็นไร ไอ้ท่ากังหันน้ำเนี่ยกระบวนท่าอะไรไม่รู้ โอ้แปลงร่างละ แปลงร่างบ้างเออ ไม่เพิ่มเลือดด้วยเนซึโกะเอ้ย นี่ ฮ่าฮ่า เป็นชุดโอ้โหโคตรแรงครับคอมโบนี้ บอกเลย เอาเลเวลสองไปกิน <laughs> ท่าไม้ตายเลเวลสอง เฮ้ยกระโดดเอ้ยไม่ใช่เออกระโดดสับสับแล้วก็ อืม เนี่ยครับเลือดโลหิตอะไรไม่รู้ครับ กระบวนท่านี้อย่างแจ่มครับ แจ่มจริง ตายเลยครับเลเวลสอง ถ้าเลเวลสามนี่แรงกว่านี้อีก เอ้ยเคาน์เตอร์ไปหนึ่งที เฮ้ย ทำอะไร ได้เว้ย ปับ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  โอ้โหชอบคอมโบนี่วะมันมันยังไงมันดีอ่ะ โคตรดีอ่ะ เอ้ยไม่โดน โหเอ้ยนักกันไม่ทันนะ แรงอยู่แรงอยู่ กันก่อนโดนลบ เออชิโนบุ สวย อู้ลบ เอ้ยกันก่อน เฮ้ยเวละ โอ้เวดิ่งละ เท่ากันแล้วดิเสมอกันแล้วเนี่ย โดนลบก่อนโดนลบโดนลบ ตามมาให้ทันดิไอ้โง่อ้อ แป๊บหนึ่ง โอ้ยแม่งกันทันเหี้ยเซ็ง ตีไม่โดนนี่โง่
私の準備は整ってますよ。ここは私がやりましょう。頑張ってください。ここは私がやりましょう。頑張ってくださいね。
โอ้เวนเวนละ อ๋อจับเฉย อะไรวะเนี่ย <laughs> เวนละเวนละ
私がやりましょう。
เฮ้ยโดนด้วยโอเคครับขอบคุณครับ เออเอาไปกินก่อน <laughs> คราวนี้พอก่อนแล้ววิ่งครับ
私の準備は
โคตรตึงเลย
ここは私がやりましょう。
เออนั่นแหละ โอ้ยเวนโดนโดนคู่เลย
注意してください。ここは私がやり
เฮ้ยลบโอเค
ここは私がやりましょう。
เฮ้ยได้แล้ว
頑張ってくださいね。
เอาเลย เลเวลสองตายไหมวะ เออเออ น่าจะขอตายเถอะ กูขอนะ เฮ้ยแม่งเอ้ยเหลือไว้ทำไมวะ
ここは私がやりましょう。頑張って
คือเรียบร้อย เออจมดิน เรียบร้อยครับ อินอะไรนะเนซึโกะชนะเฉย อ่า เดี๋ยวพลังสายเวท เนี่ยครับแรงสามสามดาวเอง ถ้าเล่นอีกตาเราอาจจะแพ้ ลองไหมลองอีกตาหนึ่งไหมล่ะ ให้แก้มือนะ เอ้ยมันก็รีบจังวะ ยอมโดนนิดนึงเลยเหรอ โอ้ ไม่นิดนึงละแรงอยู่ โอ้โดนอีกแล้ว
ますよ。頑張ってください。ここは私がやりましょう。頑張ってください。
โอ้โดนอีกแล้วไอ้ท่ากังหันน้ำแม่งเกรียนมาก
このままどこまでも続けてください。変わりましょう。
เปลี่ยนตัวมา
ここは私がやりましょう。
โอ้เรียบร้อยตาแรก
頑張ってくださいね。
มาเลยเชียวเราต้องเล่นแบบสเต็ปดูนี้ สเต็ปเดียวเนี้ยเข้ามาดิ โอ้เข้าไปถึงไอ้ไอ้ห่า
ここは私がやりましょう。
ฮ่าฮ่าอะไรล่ะ เออติดพิษไปซะ ติดพิษไปซะ เออเคาน์เตอร์ไป
落ち着かせてください。
เนสโกะ ฮะได้แล้วเว้ย โอ้ไม่โดน หนีก่อนหนีก่อน โอ้เวละ เฮ้ย เออ เออ <laughs> ได้อยู่ครับ วิ่งแล้วนะ
私の準備は整ってますよ。
โอเคเลย เรายังยังเรายังไม่ใช้ตัวซับ <laughs> เอาเลยกันอืม <laughs> เอาคืนเอาคืนว่ะ เอาถือไว้
付き合ってくださいね。
บึ้ม ผสมผสมแล้วระเบิด
やっぱり失敗でしたか。
บอกลืมไปว่ายามันยังไม่สำเร็จนะ ให้ไปถือซะงั้น ระเบิดเลย อืม
落ち着かせてください。
โอ้ มาเล่นเนซึโกะปุ๊บปุ๊บโดดเออโดนกับดักไอ้กู ได้แล้วอืม เชื่อ เพื่อ เออ แรงอยู่นะแต่ว่ามันก็ แรงแรง นิดนึงอ่ะไม่ถึงกับแรงเยอะ อะไรวะเนี่ยโดนอีกแล้ว หลบกันเลยใครยอมโดนฟรีเองโง่เอ้ย เอาจับเฉย โอ้แรง เวละ เฮ้ย ฮ่าฮ่าดีหลุดก่อน โอ้โดนกับดักตาย ไม่น่าเข้าไป ไอตัวนี้มันแบบวางกับดักไว้ด้วย ได้ดีอะ เคาน์เตอร์ลืมไปเลยไงว่ากูมีเคาน์เตอร์
頑張ってくださいね。
สงสัยมันลืมครับ โดนลบ ไม่ถึงโอเคไม่โคตรหวัดอะไรวะหวัดเซลมากเมื่อกี้ โอ้โห อืมลูกเตะ อีกครั้งหนึ่ง เข้ามา โอ้เข้าหลอกๆเข้าหลอกนี่วะ เบ่งพลังดิ รออะไรแล้ว แม่งเบ่งบ้าง อือเสร็จ <laughs> ได้ละ อย่า เออเอาเล็บควร <laughs> เนซึโกะพานัดมากแบบนี้ โดนอีกแล้ว เรียบร้อยเสมอแล้วเว้ย มาแต้มสุดท้ายขอละ ขอละกันละ เข้ามาดิเข้ามาดิกูจะเคาน์เตอร์ทำหาอะไร บ้าไปแล้วหรือไงสติแตกเหรอ ทำสติแตกหรือไง จิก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  เอาเลย นี่แหละคอมโบเนซึโกะละ อืม ชึก ชึกแล้วก็นิดเออ เก็บใหม่ก็ได้ ใช้แล้วเก็บใหม่เว้ย ได้ครึ่งหลอดไม่ถึงครึ่งนี่หว่า แล้วก็ได้สวยอยู่ปุ๊บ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  เจอก็หลอก กระโดดหลอก เอ้ยเอ้ยหลอกจับอีกแล้ว นานี่ งั้นก็เข้าแบบหลอก หลอกจับเหมือนกันเออ นี่แน่ <laughs> แล้วก็วิ่งครับ <laughs> เฮ้ย โอ้อะไรวะ ท่านี้ดีจริงๆครับ ได้แล้ว ลาก่อน เอามาอีกรอบ เหมือนแบบกระโดดทีเหมือนอาคาสะเลยเนสโกะ ท่าไม้ตายมันนะครับ เป็นเป็นสายแบบ อะไรนะกายภาพ เรียบร้อยชนะละ เจ้ามีโอกาสเป็นครั้งที่สามแล้วเว้ยทำให้แก้มือ ให้ตาเดียว เอ้ยเออถูกแล้วตาเดียว ชนะแล้ว พลังไฟเป็นสีชมพู พอละมาแล้ว กดเลยกดเลย ไม่ กล้าเล่นด้วยแรงน้อยกล้าเล่นด้วยสิ เหมือนกิยูแหละ ถ้ามาจะเป็นยังไง เฮ้ย อึ๊บอย่ากระโดดไปมาเยอะงง จับ จับ เอออยู่เชิงก่อนตาแรกอะ อะไรตีมั่ว โอ้ใช้ได้ แค่นี้อือ เฮ้ยหลบเป็นอยู่ ฮ่าเสร็จละ เอาไปกินโอ้โหคอมโบนี่ก็ชอบอะครับแรงว่ะ พอแบบมาใช้กับยูชิโร่นี่แรงจริง เออเรียบร้อยเสร็จ โอ้โห นี่ทีบ เรียบร้อย มา เริ่มเล่นแบบเก่งขึ้นแล้วเราเกมนี้ แต่แต่ผมไม่แต่ผมโอ้ยแต่ผมไม่ถนัดเกมพวกแนวยิงยิงนะ โดนอีกแล้ว เฮ้ยรู้สึกเล่นเล่นมั่วนะเราอะ ไม่กันด้วย เอ้าหลุด มาเจอแล้ว เจอกับ แรง แรงดาวสองนะสองดาวกิโลหัวโคตรแข็งนะ มาดูคนนี้จะเล่นเก่งกว่า มาลองดูกัน อืมอืมอืม เฮ้ยหนีละ เฮ้ยจับไม่โดนฮ่าฮ่าเสร็จละ ทำอะไรของเจ้าอ่ะ โอ้โหนี่คอมโบคอมโบเรานี่มันเทพจริงว่ะ เอาเลยชิโนบุ โดดถีบย่าเตะ เตะพี่ชายตัวเองนะฮันจิเอเทเนสโกะเนี่ย รับ อะไร กระโดดไหม โอ้จะเคาน์เตอร์ซะหน่อยโถย ปล่อย ตีมั่วเกิน ตีมั่วมากดูดูดู โอ้แม่โดนเฉย กันก่อน เบ่งพลังเลยแม่งตีกูอยู่ได้ เบ่งมันเบ่งบ้าง เฮ้ยโดนด้วยเวแล้วครับ อ่ะเสมอกันละโอ้โห เอาอะ เล่นมัวแต่ชนะกูเฉยเลย ชิบเป่ง เอาเลยเออ เฮ้ยเราโดนด้วย อะไรวะดูหมดเล่นมัวๆเอาแล้วมันได้ก่อนอีกแก เอ็ดเป็ด อืมได้แล้วเว้ยกูได้สักที เออเป็นคอมโบนี่เป็นคอมโบ เข้ามา เอ้ย เคาน์เตอร์โอ้แม่งหลอก หรือมันไม่ได้หลอกมันตั้งใจเข้ามาแค่นั้น อะไรกัน <laughs> เออคุณได้ละเอเวเลยตัวจะได้อะ เอาละถ้าเขาเข้ามาเราจะใช้ท่าไม้ตาดเลย เอาเลยแล้วกันอืมโดนทีบ <laughs> อย่า เนซึโกะมันเป็นสายกระบวนท่านะ เหมือนอาคาสะอสูรข้างขึ้นที่สามหรือข้างแรมไม่รู้ ใช้กระบวนท่าในการต่อสู้ เหมือนไกลด้วยไกลจากเรื่องนารูโตะ ใช้คาถานินจาไม่เป็นเป็นแต่กระบวนท่าอย่างเดียว ฝึกร่างกายให้แข็งแข็งแกร่งอืม เฮ้ยอะไร
ここは私がやり
มาเลยชิโนบุ จับ จับไม่โดนปะ อะโถ ได้ละ <laughs> ดูหน้าทันจิโร่
ってあげますよ。
อะไรวะเนี่ย เออกาแตกเสร็จกู
しい身のこなしですね。
โดดเตะ ท่าเนซึโกะนี่มัน งดงามจริงหลบ
息が乱れてますよ。
ทำอะไรทำอะไร อือ <laughs> ทำอะไรวะ เล่นอะไรของเขาเนี่ยอืมอืม จมดินเลย เรียบร้อยชนะละ สุดยอดเนซึโกะเป็นตัวที่เล่นมันใช้ได้ได้เลย โอ้ แรงเอ เพิ่มมาทีละนิดทีละนิด เพราะว่าการที่จะขึ้นสี่ดาวไม่ อะไรวะ <laughs> โอ้นี้จังเฉย มาครับ แม่งใส่แม่งใส่เสียงจัมฟอร์สก็ไม่ได้เล่นเลยฮะ ฮ่าดาบกิยูมีลายด้วยเข้ามาไหม เฮ้ยชาร์จตีไปด้วยเยเช่ ปุ๊บหลบ หลบก่อนฮะ เออได้ละ หลบโชลิเคน ฮาโดเคน เฮ้ยเคาน์เตอร์กูได้เฉยแต่กูได้เสียใจด้วย ปับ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 
いい身のこなしですね。
เออ <laughs> เนี่ยคอมโบเนี่ยผมผมโคตรชอบอะไม่รู้อะแต่ผมชอบนะ
ここは私がやりましょう。
เออเสร็จ
頑張ってくださいね。
เอาเลย มันนงมันในอะไรเรา <laughs> มันเคาน์เตอร์อันนี้ได้หรือเปล่า อืม เพราะท่ากิยูที่แค่ท่าที่มันเคาน์เตอร์มันเคาน์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ท่าไม้ตายไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ โดนท่าไม้ตายอัดอะคือจบเลย มา ก็เหมือนเกม จัมฟอร์สอะ แหละ เอ้ยใช้ท่านี้แล้วงั้นเหรอ
乱れてますよ。頑張ってくださいね。
อู้เกือบโอ้ยกูโดนละ ถ้าชาร์จนานกว่านี้ ดูเหมือนเล่นเป็นอยู่อะ
ここは私がやりましょう。
เฮ้ยจับโดนด้วยโอเค จับเลยก็เอาแล้วกันละ เฮ้ย ไม่เลย โดนแล้ว
代わってあげます。
โอ้ไม่น่าปล่อยกันเลย
ここは私がやりましょう。
อือจับได้แล้วโอเค บังคับจับเว้ย โอ้โดนนิดนึง เออดูเสียงร้องในสกูเมื่อกี้สิ เสื้อ มา จับกูจับ <laughs> แล้วถ้าอยู่เราใกล้ๆเราจับเลยแล้วกัน
ここは私がやりましょう。
จับอีกครั้งหนึ่ง ว่าแต่จะเคาน์เตอร์งั้นเหรอ เออได้ก่อนครับ
いつでも代わってあげる。素晴らしい身のこなしですね。
อะไรวะเนี่ยทำไมล่วงก่อน
息が乱れてますよ。頑張ってくださいね。
เอาเลยแล้วกันนะแม่งไม่โดนอีกแล้ว แต่เรายังเหลืออันอีกเกตหนึ่งครับ เราพลาดเราใช้ใช้อีกรอบ เขายิงแปลงร่างละ
ここは私がやりましょう。頑張ってくださいね。
เอาเลย อย่าไรเดอร์คิกกิยู ยี่ <laughs> โดนซะ อย่าเหือ เฮ้ยโคตรสวยอะภาพโคตรสวยอะ นี่ที่ผมเล่นอยู่ตอนเนี้ยภาพอย่างสวยแล้วแต่เอาไปลง YouTube นะมันจะ มันจะ drop ลงนิดนึง แล้วถ้าเรามีการ์ด capture นะตัว capture มันก็จะมันก็จะเหมือนในในภาพหน้าจอที่เราเห็นเลย แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีครับ เฮ้ยกูโดนละนิดนึง
乱れてますよ。頑張ってくださいね。
ฮ่าฮ่าฮ่า เข้ามาโดนทำไมแล้ว ง่า
しい身のこなしですね。
เรียบร้อยฮ่าฮ่าแรงโคตรแรง อะไร โถหลอกกันหรือไงเนี่ย หลอกเฉย
代わってあげます。
มันท่า cancel นะครับมัน cancel ได้ แล้วกดท่าแล้วหลอกเงี้ย
ここは私がやりましょう。
เวละ
少しまずいですね。
โอ้เป็นชุดเลย หลบหลบ เสร็จเฮ้ยเฮ้ย ยังจับเฉยโอ้โห สองเท่าแล้วไอคนนี้เล่นเก่งนะถึงจะประสบการณ์เล่นจะน้อยมันแต่มันเล่นเก่ง เป็นบางคนอะ อืมเคาน์เตอร์เลยกัน <laughs> เข้ามาทำไมแล้ว
ここは私がやりましょう。頑張ってくださいね。
เฮ้ยโดนด้วย โดนกูอีกแล้ว เฮ้ยเอาอะไรวะ
ここは私がやりましょう。頑張ってくださいね。
เออจับ <laughs> ต้องเบ่งพลังแล้วครับ เออเบ่งพลังเลยแล้วกันล่ะ เอาเลย อืมฆ่าไม้ตายเลยแล้วกัน ขอหนักๆก่อน ง่ะง่ะ บาเคสิ อืม อืม เบ่งพลังก็ยังเหลือ เฮ้ย
慣れてますよ。頑張ってくださいね。
เฮ้ย
注意してください。
กูได้กูได้โอเคเรียบร้อย มันจบแล้วกิยูเอ๋ยเยี่ย ชนะแล้วเว้ย เรียบร้อยครับ <laughs> ชนะจนได้ เป็นไง พูดไม่ได้ เนสโกะพูดพูดไม่ได้ครับ เรียบร้อยแรงขึ้นอีกแล้ว โอเคกลับไปหน้าหลักก่อน คอมเมนต์กันไว้แล้วกันนะ แล้วผมจะมาเล่นวันหลัง โอเคนะครับ ก็บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่มาดูครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยล่ะบ๊ายบายล่ะ จูบุจูบุ ผมจะไปถึงสิบดาวให้ได้เลยคอยดูนะ อีกนานนะกว่าจะถึงสิบดาวเอาแบบห้าดาวให้ถึงก่อนลองจริง บ๊ายบายครับ กดผิด